สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะ และเกมที่คุณรับชมนี้คือเกม Aftermath นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการเปิดเหมือน เพอนะฮะพีให้เล่นลองเล่นดูทดสอบการเล่นนะฮะ ก็เกมนี้คล้ายๆแนว WarZ นะ เป็นเหมือน WarZ 2 นั่นเองนะครับ ที่คนเขาเรียกกันครับ เราจะเล่นเซิร์ฟไหนดีครับ เราจะเล่นเซิร์ฟที่มันมีคนเยอะๆครับ <laughs> นี่ก็เพิ่งเคยเล่นนะครับ เพิ่งลองสร้างเลย ไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้นครับ โอ้โห เข้าเกมแล้วครับ นี่คือหน้าโหลดนะ กางเกงหลุด <laughs> What the โอเคครับ ก็ดี ก็ดี disconnect from server What the fuck จะเล่นครับ ไม่ได้ ไม่ได้ จะเล่นครับ ทำไมมันโหลดเกิน คืออะไร มัน what เมื่อกี้มันโหลดเต็มแป๊บ What the fuck โอ้โห คือกว่าจะเข้าเกมมาได้ครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเถอะครับ นี่คือ โอ้โห มีของให้เลยนะเมื่อกี้ก็คือหลุดไปทีนึงครับ แล้วก็ออกจากเซิร์ฟนะ แล้วก็ปิดเกมเปิดใหม่หลายรอบเลย แล้วเข้าได้แล้วครับ โอ้โห ภาพถือว่าสวยเหี้ยๆเลยครับ กด C ยังเป็น โอเค มองบุคคลที่ 3 ยังมีอยู่นะฮะ นี่ในเซิร์ฟมีกี่คน ดูยังไง ดูไม่ได้ กด Tab เป็นดูของนะครับ มีมีด มี armor มีชุดเกราะนะฮะ ไหนชุดเกราะ นี่ มี เอ้ย มีกับดักด้วยครับ มีน้ำครับ น้ำ1 ลิตร อ๋อมี clean water แล้วก็น้ำสกปรกครับ โอ้ เราเห็นหอครับ ตอนนี้เราเกิดที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ สุดยอดอะสวยขึ้นเยอะเลยครับ ยอมรับเลย นะ นี่ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกด้วยนะ กระเป๋าก็นะ ยังเป็นการ test อยู่นะครับ ในเซิร์ฟที่ผมเข้ามาเซิร์ฟนี้มีประมาณ 39 คนนะครับ ก็ไม่รู้จะเจอคนตอนไหน เจอคนก็ don't shoot don't shoot อะไรแบบนี้ <laughs> FPS วิ่งประมาณ 60 นะครับ ถือว่าวิ่งมากกว่า WarZ นะ ผมว่า WarZ นะ ผมว่านะ จริงๆ ผมว่าผม WarZ ผมเล่นแล้วแบบบางทีมันก็เหี้ยตกใจ การพิมพ์อะไรก็ยังเป็น WarZ อยู่นะครับ ขึ้นมานี่มี โอ้เราเจอเมืองครับ นั่นเมืองอะไร Murder City หรือเปล่า ในเมืองต้องเจอคนครับ เราจะไปในเมืองกันดีกว่า โอ้เมืองใหญ่มากอะสวยด้วย เฮ้ยภาพสวยมากอะตกนี่ตายไหมเนี่ย ไม่เอานะ คือกลัวแบบระบบควยสัตว์ <laughs> มีคนพิมพ์ครับ โอ้ยล่วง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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นค่อยๆลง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  โอเคครับ รอด โอ้สวยอ่ะ ยอมรับเลยครับ ผมยอมรับเลย จะมาสำรวจของกันครับ เซิร์ฟนี้มีคนครับ หลอนเสียงตัวเองครับ เยี่ยมไปเลย สวัสดีครับ มีคนอยู่หรือเปล่า วิ่ง อ๋อคือเดินเฉยๆนี่ก็ลดแล้วนะ stamina แค่เดินนะครับ ถ้าวิ่งก็ไม่ต้องสงสัยครับ ไม่ชอบชอบชอบ เราต้องรอเขาเปิดนี่เลยครับ ต้องรอเขาเปิด อะไรนะ ตัว Open เลยครับ ไปครับ มีคนบอ มาครับ เราจะเข้าบ้านแรกครับ บ้านแรกในเซิร์ฟนี้เลยครับ ในเกมนี้เลยครับ โอ้โห บ้านแม่งเหมือนใน WarZ เป๊ะ มีการกด add ได้ไหม ไม่ได้นะ โอ้ของเพียบเลย <laughs> ของไปไหนหมด น่าจะโดนคนเก็บ เปิดไม่ได้อีก ผมยังไม่เจอซอมบี้เลยครับ อยากเห็นซอมบี้จัง ว่าในเมืองน่าจะมีนะ อาจจะออกได้ทางเดียวด้วยนะบ้านแม่ ทำได้เจ๋งมากครับ ตืดตืดตืด คือเสียงเดินแม่งดังมาก ดังใช้ได้เลย ครับเล่นเกมนี้ต้องใส่หูฟังนะฮะ ใส่หูฟังทีนี้จบเลยนะฮะ เข้าเมืองดีกว่าครับ ถ้ากด เอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไร อ้าว what เอ้า กดแล้วเป็นไรครับ เอ้า เมื่อกี้ผมกดอะไรไปวะ เอ้า แล้วมันก็หายไป คือไม่ได้อ่านด้วยเมื่อกี้ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไว้ล้างน้ำ อ้าว อ้าว what คืออะไร ทำความสะอาด อันนี้ แล้วเราได้ Animal Trap ก็มีการล่าสัตว์ด้วยครับ โอ้ สุดยอด ก็คือไม่รู้เรื่องครับ จริงๆก็หาเพื่อนเล่นเหมือนกันนะ แต่คนเล่นแม่งไม่เอา แม่งไม่อยู่ครับตอนนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันหมดวันที่ ผมมีเสียงกระโดดเท่มาก น่าจะปิดในวันที่ 23 นะ 23 กุมภานะ น่าจะนะครับ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ตึกเหมือนกันเป๊ะเลย ของไม่มีเลยไง อะไรเนี่ย เสียใจ ของอยู่ไหน กดทีพูดป่ะครับ ไม่ใช่ มันเหมือนอารมณ์เหมือนฮอลลีวูดเลยครับ ผมว่าเมืองนี้คล้ายๆฮอลลีวูดอยู่ เฮ้ย ผมว่าไม่เจอคนเลยนะ ทั้งที่ในเซิร์ฟก็เยอะอยู่ ผมไม่อยากเจอคนอะตอนนี้ ผมอยากหาของก่อนครับ ของ where is ของ ถังขยะมีของกินไหมครับ เราจะดูว่าของชิ้นแรกที่เราเจอในเกมจะเป็นอะไรครับ ขยะ ขยะเต็มเลย ขยะ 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 อุ้ย ดังนะครับ ตีนี่ที่ดังก็ใช้ได้ครับ คือเจอแต่ขยะไงครับ มีแต่ขยะ ก็ดี ก็ดี อันนี้ก็หอบง่ายจังวะ ไม่กอด คือมีตังค์ให้ซื้อของครับ ผมไม่ได้ซื้อ ไงล่ะ เป็นคนดีไหมล่ะ ต้องมาเดินเล่นในเมืองนะฮะ ไม่กันละไม่กันละ วิ่งไม่ได้แล้วครับอ๋อหมดครับคือแค่เดินเนี่ยก็เหนื่อยแล้วอ่ะโอ้แย่แล้วเนี่ยแย่แย่แย่ เฮ้ยนี่มันตึก อารมณ์ผมเล่นวอร์ซีที่ภาพสวยมาก ภาพไม่ได้สวยผมว่ามันเป็นแบบอีกแนวไปเลยนะ เหมือนมาวิจารณ์แล้วครับตอนนี้ ไม่ได้มาเล่นให้ดูแล้ว ในบ้านโอ้ทำไม อ๋อโอ้โหเทพอ่ะเอามา เรื่องปกติครับต้องมีบั๊กต้องมีอะไรแล้วทำไมมัน โอเค โอ้เฮ้ยลงนั่งโอเคเฮ้ย เฮ้ยมันเมืองฮอลลีวูดนี่ว่ะผมว่าใช่แล้วล่ะ เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงอะไรอยู่ นั่นมันร้านขายยานะครับ ในนี้จะมีไหมครับในนี้จะมีของไหม ของไปไหนหมด ของไปไหนหมดวะฮะ drop ไม่ได้ drop จะ กด Z เป็นนอนวะเป็นนอนครับโอ้โอเคครับเป็นนอนอยู่ กด C นี่ กด Control นั่ง ย่องไปฆ่าอะไรอย่างงี้ ที่ผมว่านี่มันเมืองฮอลลีวูดนะ ผมว่ามันเริ่มใช่แล้วล่ะเพราะผมเริ่มมันมีฮอลลีวูดที่เป็นอย่างนี้เป๊ะเลยครับ แอมไทย พิมพ์ไป เดี๋ยว global เลย M M T H A I แอมไทย I ไทยด้วยมาไงล่ะเทพ กูอยู่ฮอลลีวูดครับ <laughs> ตึกนี้ขึ้นได้ไหมครับ คืออยากเจอของไง คนเมื่อไหร่เอ้ยตึกนี้ต้องเป็นตึกที่ขึ้นได้ เอามี TS ด้วยครับโอ้โหไม่เอาครับผมโซโล่ครับผมสายโซโล่ผมไปเดี่ยว ตรงนี้ไม่มีต้นไม้เหรอครับ ต้นไม้ ตรงนี้ต้องมีของ <gasps> ไม่มีครับของวาง เอ้าแล้วหลุดนี่คืออะไรครับคือแทงปุ๊บหลุดเลย ผมงงไปเลยครับ คือเกมเป็นเซิร์ฟนอกนะฮะก็จะมีหลุดบ้างอะไรบ้าง นี่คือซื้อของยังไงอ่ะคือไม่เป็นไง งงไปหมดเลยเพย์เกมครับ เอาเซิร์ฟที่มันคนเยอะๆเนี่ยแหละง่ายดี อ้าว what อ่ะเรากลับมาอีกทีแล้วนะฮะเอามีกด M ดูได้ด้วยครับโอ้โหแล้วแมปโคตรใหญ่ เอาแล้วทำไมเรามาเกิดตรงนี้อ่ะอ้าว what เอาแล้วเมื่อกี้เราอยู่ในเมืองไม่ใช่เหรอ ว่าเราวิ่งเข้าเมืองเนี่ยเราวิ่งเข้าป่าเดียวครับเอ้ยเราวิ่งเข้าที่มันเป็นต้นไม้เดียวครับ เพราะว่าผมว่าเมื่อกี้เราเกิด เมื่อกี้เราน่าจะเกิดแถวๆนี้ อ๋อเป็นเมืองอย่างนี้เลยครับโอ้สุดยอดครับสุดยอด ไกลมากครับ my god แล้วเมื่อกี้มีของอะไรบ้างหายหมดอ้าวแล้วทำไมของมันเก่าเหมือนเดิมอ่ะ อ้าว what ผมงง ผมงงไปเลย ที่ว่าน่าจะเป็นของแบบแกะออกมาได้ของอะไรอย่างนี้ แต่ เอ้ยแกะแล้วได้ นั่นแหละ <laughs> เมื่อกี้ลองไปคุยกับเพื่อนดูนะฮะเมื่อกี้ก็พิมพ์คุยกับเพื่อนในเฟซเพื่อนก็บอกว่า คือเกมนี้ในตอนนี้ระบบเกมนี้ก็ยังมีการของหายนะฮะคือเข้าออกมาเข้ามาปุ๊บของหาย แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นอะไรอย่างนั้นครับแย่ครับ ยอมรับครับแมปใหญ่มากเฮ้ยผมเจอเมืองข้างหน้าครับต้นไม้ด้วยโหไม่ได้ เพราะการเดินเกมนี้มันเร็วขึ้นเยอะนะ เล่นมาตั้งนานนี้ยังไม่เจออะไรเลยนะฮะ แม้แต่ของสักชิ้นหนึ่งเรามีมีดอันหนึ่งนะครับถือมีดวิ่งครับ ก็ยังดีนะฮะที่ยังให้มีดมาไม่ให้แบบไฟฉายแบบ ฟัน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  การหลุดของเกมนี้เป็นเรื่องธรรมดาครับ พูดเลยเกมที่เล่นแบบ FPS วิ่ง100กว่าครับแล้วอยู่ดี 100กว่าเฉยเลยแล้วทำไม FPS มันเด้งตลอดอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะ นี่เซิร์ฟตอนนี้เขาเอาเซิร์ฟ50กว่าคนนะฮะเซิร์ฟ1เลย คนเล่นเยอะนะน่าจะเล่นได้นะครับตรงนั้นก็มีบ้านไม่เอาครับต้องเข้าบ้านใหญ่ๆเลยครับ มีบ้านก่อนครับ เฮ้ยมีซอมบี้ครับโอ้โห ผมเจอซอมบี้แล้วครับ ผมโคตรดีใจ เฮ้ยเจอกระเป๋าด้วยว่ะ กระเป๋าใหญ่อ่ะเฮ้ยเท่าเราเลย ใช่ปะ เฮ้ยเจอของแล้วครับ แทงเอาตายเฉย เฮ้ยเจอน้ำครับอ๋อน้ำเน่าด้วย อาโม่ เกาะเฮ้ยเจอของแล้วครับโหสุดยอด ยึดเคมีชุดเกาะ2อันเลยโคตรเท่ antibiotic ครับโอ้โหเจอของดีด้วยกด5อ้าวกินยาเฉยเลยตรู สวัสดี กี่กดกินไปเฉยไม่เจอไฟฉายครับ น้ำเน่าไม่เอาครับไม่เอาอ๋อน้ำเน่า1 ลิตรครับ ทำให้สะอาด ครับ การทำให้สะอาดนี่นานมาก ไว้อย่างนี้แหละ อ่ะโอเค เฮ้ยเจอระเบิดควันละ เยี่ยม ขนมครับ โอ้เราเจอของครับโอ้ดีใจมากครับ ระเบิดอ่ะพากอตครับ โอ้การเก็บของเกมนี้เงียบมาก <laughs> ไม่มีเสียงอะไรเลย Can of อะไรวะ คล้ายๆกด4กด5ปาระเบิดโอ้ M18 เบอร์นี้ ระเบิดโอ้เท่เฮ้ยเราเจอระเบิดแล้วครับเฮ้ยเมื่อกี้เจอซอมบี้ตัวหนึ่งต้องฆ่าครับ สวัสดีซอมบี้เฮ้ยระเบิดมีลูกเดียวโหถ้ามีสัก2ลูกนี่จะปาใส่แม่งละ ซอมบี้ครับสวัสดีครับ ตาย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 เสียงเดียวกันเลยครับ โหแทงง่ายมากโอ้อะไรอ่ะเจออะไรอ่ะ อ๋อที่ฉีดกันไวรัส ซอมบี้พกด้วย <laughs> เป็นไปได้ไงครับโอเคเราจะไปเมืองข้างหน้ากันครับ ไปครับวิ่งไปเลยยาวๆครับยาวๆ วิ่งแป๊บเดียวก็เหนื่อย เราถึงเมืองแล้วครับเมืองอยู่ข้างหน้าแล้วนี่ครับ เรามีระเบิดครับปาควันนี่อ๋อมีควัน อ๋อควันแดงกับควันขาวนะครับ สุดยอด ควันแดงนี่ปาได้เลยครับ ไม่เจอคนเลย อันที่เซิร์ฟคนก็เยอะนะฮะ เฮ้ยนั่นคนตายใช่ไหมไปดูศพคนครับ ไป สวัสดีคนใช่ปะใช่คนตายอ๋อซอมบี้โถเอ้ยนึกว่าคนตาย อ้าวตำรวจแทง <laughs> มีดแม่งแบบแทงแบบง่ายมากอ่ะโอเคครับเราเข้ามาในเมืองแล้วครับ เข้าบ้านเป็นฟาร์มนะฮะไม่ได้เป็นเมืองนะเป็นฟาร์ม คนน่าจะน้อยนะฟาร์ม อย่างใหญ่เลย สวัสดี เฮ้ยมันซอมบี้ original เลยครับ original ใน WarZ เลย น้ำเปล่าครับ ดูครับกล่องซ่อมนั่นเอง บ้านเปล่านะครับ มีแค่นี้เหรอ เฮ้ยข้างในข้างในข้างในมีข้างในมีข้างในข้างใน นี่มันแค่ข้างนอกนี่มันแค่ จุดเริ่มต้นนะครับเราจะเข้าไปข้างในกันดีกว่า ตืดตืดตืด ไม่ค่อยเอ้ยมีแบบแปลนด้วยครับของครับเกมนี้ครับของได้นะครับ ครับแคมไฟ เรียนครับเรียน เอาเรียนเสร็จทำไมมัน drop เอ้า ไม่เกาะมันเยอะจัง เกาะไหนเดียวกัน โอ้นี้ดีกว่าแน่นอนครับ เก็บไว้แล้วกันฮะ ให้อันเดียวพอ ตรงนี้มี อะไรอะ เข็มทิศเหรอใช่ไหม ดูได้ด้วยเหรอ ดูสิ ทิศ เอ้าใช้ไม่ได้เหรอน่าจะเป็นของ drop มีดู damage ด้วยน้ำหนัก 1.5 damage เท่ากันครับ เท่กว่า โอ้โหกันไกล ผ้าไหม โอ้โหท่าฟันนี่แบบ โซดาน้ำเอาน้ำสกปรกอีกแล้ว ซอมบี้เอ้ยมันมี A มี B เหรอมี R มี B เหรอคืออะไร อ๋อฉีดแล้วเลือดเพิ่มอ๋อนี่ลบอ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจอันนี้ลบเพิ่มเลือด ลบโอ้โหมีระบบอย่างนี้ด้วยนะฮะ ห้องส่องทางไกล ต้องไว้อันนี้เลย ระเบิดมองปลาเหรอครับ โอ้ นี่คือไกลแล้วใช่ไหม ก็ไกลอยู่ฮะ ไป ข้างหน้ามีซอมบี้ครับ นั่นมันเหมือน safe zone เลย เกมนี้มี safe zone ไหม โอ้เมือง เมื่อกี้ผมเกิดตรงนี้แน่เลยว่า เมืองใหญ่มากอ่ะนี่เมืองโอ้ มีเรือไหม เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ ทีละตัวทีละตัวขอทีละตัวมาได้ มามามาได้ มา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  โอ้กระจอกครับอะไรอะไร drop แบบแปลนครับ เรียนเลยครับ โอเคครับกด K ใช่ไหมเห็นไหมกด K จริงๆด้วย โอ้มีสร้างบ้านสร้างโอ้โหสุดยอดครับ โอ้ เจ๋งอ่ะปืน อ๋อต้องเก็บพวกนี้มาเหรอฮะ นี่เพิ่งรู้นะครับเนี่ยลองกด K ดู อ๋อไม่มีแบบแปลนนะฮะยังสร้างไม่ได้เราจะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ซอมบี้เยอะนะครับ ทีละตัวนะทีละตัวขอจัดการตัวนี้ก่อนซอมบี้ หันมาอย่างรวดเร็ว ซอมบี้ตี4ทีตายนะครับเฮ้ยมีแครอท แปลว่า damage 120นะฮะ12 12 4นะ48นะแปลว่าซอมบี้มีเลือดประมาณ480โอ้โหถึงกับคำนวณเลยทีเดียว <laughs> โอเค ขึ้นข้างบนดีกว่า เฮ้ยซอมบี้สวัสดีครับ เฮ้ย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 เยอะเยอะ ทีละตัวดิเฮ้ย ทีละตัวทีละตัวนะทีละตัวเฮ้ยอย่าตีดิเฮ้ยทีละตัว เฮ้ยโดนตีแล้วเว้ย ติดเลือดไหลครับเลือดไหลโอ้โอ้โอ้ ไม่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 เฮ้ยไม่ไม่ ใช้ step ใช้ step หลบหลบไม่ได้ว่ะเฮ้ย ไม่วิ่งแล้วครับขอโทษครับตายดิเฮ้ย เหมือนเอาอะไรไปแทงซอมบี้6ฉีดก่อน เฮ้ยซอมบี้มันสมจริงอ่ะมีการ drop แล้ว ตัวแล้วดูตัวมันร่วงแล้วโอ้โหมันมีกิ้งเลยเฮ้ยสวยสวยสมจริงมากสมจริงมากยอมรับเลยครับ เพิ่มลดความหิวนะฮะ เพิ่มเลือด5นี่ใช้ไปเลยครับ ใช้แล้วครับ3ฉีดยา ทำไมฉีดแล้วเหมือนเลือดมันไม่เพิ่มวะ อีกทีสิ <laughs> เพิ่มแค่นั้นนะโอ้อย่าเพิ่มเลยครับ เอาซอมบี้มันเกิดเร็วมาก เฮ้ยสวัสดีเฮ้ยอะไรแวบๆปะเมื่อกี้ เห็นอะไรแวบๆแดงๆครับนี่คือ Can of Mortal Ore เก็บไปไหนแล้วคือทำอะไรได้ break it to อ๋อได้ อ๋อ chemical แล้วผมว่าแถวนี้น่าจะมีคนครับโอกาสมีคนน่าจะสูงอยู่ โต๊ะซ่อมป่ะนี่ กระเป๋ามัน drop อย่างนี้เลยเหรอเอ้ากระเป๋า เราใช้อยู่กระเป๋าเฮ้ยไม่เอา drop เก็บ กระเป๋าเยอะกว่าเราปะ เช่นอันนี้ small กว่าครับอันนี้ล่ะ อ๋อกระเป๋ารูปเดียวกันครับแต่ว่า อ้าว error อ้าวกระเป๋าเราใหญ่สุดแล้วเหรอ ใช่ไหม น้ำเน่าเต็มไปหมดเลย นี่คืออะไรครับ คืออะไร อ๋อไฟฉายเราดูเมื่อกี้รูปมาแบบ ตัวของไม่เหมือนไฟฉายนี่ โอ้ เฮ้ยน้ำกินน้ำกินน้ำ drink รู้สึกทำไมเลือดผมลดวะ เฮ้ย ไม่ใช่ละมั้ง เฮ้ยผมพันแผลแล้วนะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีเลือกนะ เฮ้ยเท่อ๋อเมื่อกี้กดอะไรไปว่ากด U ครับ อ๋อเป็นการซื้อของอะไรอย่างงี้อ๋อ นี่กดคือกดมั่วนะครับ อ๋อ กินเสร็จแล้วก็จะได้กระป๋องด้วยโอ้สุดยอดครับสุดยอด เลือดทำไมเลือดผมลดเลือดผมลดไม่ได้ต้องฉีด ทำไมเลือดมันลดเรื่อยๆวะ เลือดก็ไม่ได้ไหลนะ นี่ไม่ใช่โต๊ะซ่อมเหรอ โอ้นี่ โอ้ มีกล้วยด้วยโอ้โคตรเจ๋ง ทำไมกด6มันก็ไม่ลดนี่เฮ้ย อ๋อ มีนะ เรากินน้ำก่อนครับ เราทิ้งเนี่ยทิ้งไปทิ้งเลยทิ้งเลย หนักครับหนักเอาน้ำที่สะอาดมากินดีกว่าครับนะ กิน ต้องสำรวจเมืองนี้ให้หมดนะครับ ตื้อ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  กระเป๋าเราคือกระเป๋าอะไรเรายังไม่รู้แล้วนั่งกดนั่งลงไป Can of powder เฮ้ยนั่น แตงโม ฮะ มีแตงโมด้วย watermelon oh my god เฮ้ยกระเป๋านี้น่าใหญ่สุดครับ โอ้ Twist stamina เพิ่ม health เพิ่มโอ้ มันเริ่มมั่วๆแล้วนะ เยอะไปหมดเลย ของกินเยอะมากครับ น้ำไม่เอา ในกระเป๋านี้ใหญ่สุดแน่ๆ เชื่อผมไอ้ยะอ๋อ เราใช้กระเป๋านี้อยู่ ได้กระเป๋าใหญ่นะครับ มันต่างจากเดิมตรงไหนวะ เฮ้ยเหมือนมันจะมีไอ้นี่งอกออกมาครับ ตรงซ้ายฮะ flashbang นี่สู้กับซอมบี้หรือสู้กับอะไรครับเนี่ยมี flashbang ด้วย ไม่กอด ข้างบนนี่มีที่พักครับ เหมือนเป็นที่ยิง sniper นะฮะ คือไม่เจอคนครับ แล้วก็คิดว่าโอกาสเจอจะเยอะนะฮะ ก็เยอะนะครับ แต่ว่าคือเซิร์ฟใหญ่มากครับนะ map ใหญ่เกิน นี่ต้องเป็นที่ซุ่มยิงของ sniper แน่นอนครับ นี่อะไรอ่ะ นี่มันร้าน duct tape โหแบบเหมือนคนเล่นแบบใหม่เลยครับ Breaking Two อ้าวแล้วหลุดคืออะไร What the อ๋อ disconnect from server หลุดไม่ว่า เอ้าหลุดเฉย นี่คือหลุดมา 6-7 รอบแล้วนะฮะ เมื่อกี้เข้าเกมหลายครั้งมาก หยุดอัด กดเข้านี่ถ้ารอบสุดท้ายแล้วยังเข้าไม่ได้นะครับเราจะรอเล่นแบบปกติเลย <laughs> ช้าเหลือเกินเอ้ย เราจะเข้าเซิร์ฟที่คนน้อยที่สุดเลยครับ มานะเข้าไม่ได้นี่เลิกแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> แบบมันเกินไปครับ มันหลุดมากเกินแบบdisconnect ตลอดเลย ครับ เราจะมารอดูกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาดูกันครับว่าจะได้ดูต่อไหม <laughs> ไม่ดูต่อนี่คือปิดเลยครับ ไม่ไหวแล้ว บอกเลยว่าเล่นแล้วอารมณ์เสียครับ พูดตรงๆเลยจากใจ หลุดครับ โอเคครับ ไม่เล่นแม่งแล้วโอ้